สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องไปยังช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้พบกันนะครับตรงกับวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ 2565 ครับเช้านี้บรรยากาศก็สดชื่นดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ทำให้เช้าวันนี้อากาศนะครับสดชื่นนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนิดหน่อยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมทุเรียนเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดหญ้านะครับ บริเวณร่องทุเรียนให้สะอาดเลยนะครับ ช่วงนี้ผมจะเน้นเรื่องการตัดหญ้านะครับ หน้าฝนถ้าเราตัดหญ้าได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนโตไว ตัดหญ้าเสร็จก็ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ วันนี้เช้าวันนี้นะครับ เป็นปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ เมื่อวานไปซื้อมานะครับ ปุ๋ยเรือใบไวกิ้งนะครับ กระสอบละ 25 กิโลนะครับ 800 บาทนะครับ ข้อดีของการตัดหญ้าก็คือว่าเดินเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็เดินง่ายนะครับ เดินสะดวก เดินใส่ปุ๋ยเดินฉีดยานะครับ ก็สะดวกนะครับ อีกอย่างก็เป็นการ ที่ว่าเราตัดหญ้าแล้วก็เอามาคุมร่องนะครับ เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ จะช่วยในเรื่องการ หน้าหนาวนี้นะครับ จะช่วย เก็บรักษาความชื้นให้ทุเรียนนะครับ ระบบรากเขาจะ ไม่ชะงักเวลาเจออากาศหนาวนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็อายุประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ สภาพโดยทั่วไปก็สมบูรณ์ดี นะครับ กิ่งก้านสาขาต่างๆก็สะอาดนะครับ ผ่านการตัดแต่งกิ่งมา 2 รอบนะครับ ผมก็ตัดยอดมาครั้งหนึ่ง นะครับ ตัดเสร็จก็ดู เวลาเขาตั้งทรงได้ทรงก็จะสวยนะครับ โปร่งโล่ง นะครับแดดก็จะสามารถส่องถึงได้ทุกกิ่ง นะครับเป็นการทำให้ไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงด้วยนะครับ ตั้งแต่เข้าหน้าฝนมานี้ประมาณสัก 1-2 เดือนนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับไม่ได้รดน้ำเลยนะครับฝนก็ตกลงมาให้เรื่อยๆนะครับ โตไวนะครับช่วงหน้าฝน ผมสังเกตดูแล้วเขาโตไวมากนะครับหลังจากผ่านปีที่2นะครับเข้าสู่ปีที่3โตไวมากครับทุเรียน ต้นนี้กิ่งก็สมบูรณ์ดีครับกิ่งใหญ่ นะครับกิ่งโตไวมาก กิ่งสะอาดนะครับโตไวนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการตัดแต่งกิ่งนะครับ ถ้าโตกว่านี้หน่อยก็อาจจะได้ ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังชิดกันอยู่นะครับ ทีนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับปล่อยให้เขาสังเคราะห์แสง ให้ใบเขาสังเคราะห์แสงได้เยอะๆก่อนนะครับ ค่อยตัดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับลำต้นก็ กำไม่หุ้มแล้วนะครับ โตไวมากนะครับช่วงหน้าฝน นะครับขออย่างเดียวก็คือขยันตัดหญ้าหน่อย นะครับเก็บบรรยากาศนะครับที่สวนทุเรียน นะครับมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้นนี้1 ปีนะครับ เป็นต้นซ่อม นะครับปลูกต้นคู่เลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นซ่อมเหมือนกันนะครับปลูกต้นคู่นะครับ ต้นนี้ผมก็จะได้ขยายโคน นะครับขุดดินใส่โคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขุดใส่ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย ต้นที่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นต้นนี้นะครับในสวน นะครับ3 ปีเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เขาจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับ ตอนนี้กิ่งก็ยังถือว่าเยอะๆอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เรา ทำการตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเล็กอยู่ นะครับ โอ้ต้นนี้นะครับแข็งแรงดี ครับใหญ่นะครับต้นนี้ ต้นนี้เป็นกิ่งข้างนะครับเป็นต้นพันธุ์กิ่งข้าง ตอนนี้นะครับกิ่งเขาก็ได้ขยับ หาแสงนะครับ เข้าสู่ปีที่3แล้วนะครับ กิ่งก็ ต้นก็เหมือนเป็นต้นกิ่งกระโดงแล้วนะครับ มีกิ่งออกมาด้านนี้แล้วครับ นะครับมีกิ่งตัวนี้ออกมาทางทิศตะวันออก บ่อน้ำมี2บ่อนะครับ ปีนี้ฝนดีนะครับ น้ำเกือบใกล้ล้นสระแล้วนะครับ สำรองน้ำไว้นะครับเผื่ออนาคต ทุเรียนโตนะครับเพราะว่ามันใช้น้ำเยอะ นะครับขุดไว้2บ่อเลย นี่ครับฝนตกดีนะครับปีนี้ นะครับน้ำท่าก็เต็มสระเลยนะครับ ลึกมากเลยนะครับแมคโครลงไปโกยอีกชั้นหนึ่ง น่าจะเพียงพอนะครับ สำหรับน้ำ ครับบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับวันนี้นะครับ กล้วยก็ ออกเครือมาเรื่อยๆนะครับ พอได้กินอยู่นะครับ กล้วยนะครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่ ต้นกล้วยก็สมบูรณ์ดีนะครับ ได้ปุ๋ยจากต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนกินไม่หมดนะครับ มันก็ ซึม กล้วยก็ได้กินต่อ มันก็จะไหลเวลาเราให้น้ำนะครับ มันจะได้ซึมก็จะได้ไหลลงมาให้กล้วยกินด้วย นะครับ มีหลายเครืออยู่กล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ส่วนแปลงด้านล่างฝั่งนี้นะครับ ปลูกใหม่นะครับ ทุเรียน ประมาณ 8 เดือนแล้วครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนเล็กนะครับ อายุ 8 เดือน ฝั่งนี้มีประมาณ 70 ต้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุเรียนให้ดูเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม